สวัสดีครับมาอยู่กับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับมีคนถามว่าช่างตี๋ลงเฟซเมื่อคืนเมื่อวานใช่ไหมว่าเป็นไรครับรถมอเตอร์ไซค์ล้มมาครับ ตอนนี้เดี๋ยวพาไปหาช่างแมวหลักหกก่อนนะช่างแมวหลักหกเขาก็อยู่ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ช่างตี๋ก็กำลังเดินทางไปหาเขาครับ เดี๋ยวไปพักแล้วก็ stream สดนะ
In the dark, we stand apart, we never see
ก็ป้าเดี๋ยวเราเอาไม้ไปด้วยนะ ขาดไม่ได้เลยไหม
I never show your smile,
ไป แล้วก็เตรียมพร้อมก่อน
It's the hardest thing of all that
นี่ก็ช่างแมวหลักหกเขาก็อยู่ที่บ้านครับพี่เขาก็มาอยู่อะไรบ้านตั้งตีมันใช่เรื่องไหมป้าแต่ป้าช่างตี๋หลักหกก็เก็บหนีครับเดี๋ยวพาไปหาช่างแมวดีกว่า ก็นี่ครับช่างแมว ตอนนี้ตั้งตีก็มือเจ็บเลยไหม อีกมือตื่นมาอีกมือตั้งตีได้แบบ
When you breathe, why can't you
ดูการรับวิ่งยังไม่กลับมาครับนะ มาเป็นถามว่าแจงมายัง ถามเรื่องเมียก่อนแจงมายัง
Talk it out with someone you can trust. What you see
พี่กี้ พี่กี้แล้วถามเรื่องเมียก่อนว่าแจงมายัง เดี๋ยวพาไปดูเจ้าแมวกันไป ยายแมว ยายแมว วู้ เกือบเยอะ แจ้งมายังแจ้งมายัง แจ้งก็มาเพิ่งคุยแต่ตอนนั้นน่ะ แจ้งก็บอกว่าแต่ก็มา เขาบอกใจเย็นๆใจร่มๆด้วย ไปครับ ช่างแมวก็กินข้าวกินปลาอยู่คนเดียวดีครับช่างแมว ขอเสียงช่างแมวได้เร็ว มีไฟแล้วครับขอเสียงช่างแมวได้เร็ว ขอเสียงช่างแมวได้เร็ว นี่ครับช่างแมว
I see your monsters, I see your pain.
เดี๋ยว
Tell me your
คลิปนี้ช่างตี๋ก็ต้องขอจบก่อนนะเดี๋ยวช่างตี๋กับมาสีสุดช่างแมวให้ดูครับตอนนี้แหละนะครับ เดี๋ยว
Your monsters, I'll stand there so brave and chase them all away.
ใครอ่ะ
In the dark,
พี่แจ้งอ่ะ
we see that the things we need are staring
โอเคครับแต่สำหรับ
You just wanna hide, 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 never show your smile, smile.
คลิปนี้
Stand alone when you need someone.
เดี๋ยวคลิปนี้นะช่างตี๋ก็ต้องขอจบก่อนนะช่างแกก็ไปไหนไม่รู้ครับโอเค
Bad memories. Take your time and you'll find me. I see your monsters, I see your pain. Tell me.